ครับสวัสดีครับหนุ่ย
ค่ะ คุณกรภัทรมองหุ้นพรุ่งนี้จะเป็นในทิศทางไหนคะ
ครับจริงๆตลาดวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับควรจะต้องเป็นภาพของการแกว่งในเชิงบวกได้แล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันพักฐานมา
อืม
ก็ 3-4 วันแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่โดยรวมการพักฐานเนี่ยก็เป็นการพัก ด้วยภาพของการส่งสัญญาณว่าจะขึ้นต่อนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้เองเนี่ยเรามองตลาดเนี่ยน่าจะมีโอกาสเป็นภาพการแกว่งบวก
อืม
แนวต้านก็ 1,425 กับ 1,432 จุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แนวรับอยู่ที่ 1410 กับ 1405 ที่เดิมครับ
10ค่ะ
แรงหนุนคืนนี้คงดูในเรื่องตัว sentiment ตัวECB ด้วยนะครับ
อืม
ก็จะมีการหารือกันนะครับในเรื่องตัวนโยบายการเงินนะครับ
ค่ะ
ว่า จะออกมาลักษณะไหนนะครับจริงๆแล้วตลาดเก็งว่าอาจจะมีการส่งสัญญาณเรื่องตัวการใช้ QE เพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ
แต่มุมมองของเรายังมองว่าน่าจะเป็นการประชุม3มีนาคมมาก
อืม
3ธันวาคมมากกว่านะครับ
ค่ะ
น่าจะเกิดขึ้นรอบนั้นนะครับแต่ว่าถ้าสัญญาณบวกออกมาก็คงเป็นภาพบวก แล้วก็จริงแล้วถ้าเราดูตอนนี้เองเนี่ย เห็นว่างบแบงค์ที่ทยอยรายงานออกมาส่วนใหญ่เนี่ย รายงานงบดีกว่าตลาดคาดหมายไว้นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีแค่ ตัว SCB ที่รายงานแย่กว่าคาดนะครับแล้วก็
อืม
KBank นะครับ ก็รายงานออกมา in line นะครับนอกนั้นส่วนใหญ่ก็รายงานงบดีกว่าที่ตลาดคาดหมายไว้
ค่ะ อืม
ก็ถือว่าเป็นภาพบวกนะครับแล้วก็ตลาดกำลังจับตาดูในเรื่องตัวการปรับประมาณการลงของตลาดเนี่ยจะถึงจุดสิ้นสุดในไตรมาสนี้หรือไม่นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นตัวที่มันกดดันในเรื่องตัว ตลาดหุ้นมายาวนานกว่า2ปีแล้วนะครับเลยเป็นเรื่องตัวการปรับลดลงต่อเนื่องครับเทรนด์จากตรงนี้ไปเนี่ยมันจะเจอ
อืม
bottom แล้วก็เป็นจุดที่จะเริ่มมีการปรับประมาณการขึ้นไหมนะครับซึ่งโดยรวมตอนนี้ถ้าเราดูภาพการคาดการณ์กำไรไตรมาส
ค่ะ
3ของบริษัทจดทะเบียนของตลาดเนี่ยนะครับประมาณ 95 บริษัทเนี่ยเขามองเลยที่ประมาณ 9.86 หมื่นล้านบาทเป็นภาพการ
อืม
drop ลงไป
ค่ะ
16.1% Q on Q ถ้าดู year on year ก็ drop ลงมา 12.4% นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็รอโฟกัสดูว่า earning ของ real sector กำลังจะออกมาในสัปดาห์หน้านะครับโดยรวม
อืม
ขณะที่ภาพของตัว fund flow โดยรวมก็ยังเป็นเชิงบวกอยู่นะครับ
ค่ะ
เราเห็นภาพตัวเม็ดเงินไหลเข้า ไทยแล้วก็เอเชียต่อเนื่องนะครับ
อืม
แล้วก็เรื่องตัว foreign ที่มีการ long future ค่อนข้างเยอะนะครับประมาณ 83,709 สัญญายังไม่รวมวันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณบวกที่
ค่ะ
น่าจะทำให้ตัวตลาดโดยรวมเนี่ยยังมีภาพการขับเคลื่อนขึ้นต่อได้นะครับ
อืม
เรายังคงมองภาพตลาด ในช่วงไตรมาส 4เหมือนเดิมนะครับว่าน่าจะขึ้นมาได้ที่บริเวณ 1,450 จุดถึง 1,480 จุดเป็นอย่างน้อยนะครับจุดนั้นที่มองไว้แล้วก็กรอบบนเรามองไว้ที่
ค่ะ
1,500 จุดนะครับถ้า
อื ม
fund flow เข้าเยอะจริงๆนะครับ
ค่ะ
ตลาดยังคงอยู่ในช่วงการย่ำฐานเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยเรามองการเลือกซื้อรายตัวนะครับยังน่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ค่อนข้างดีนะครับ
อา
ผมพูดถึงประเด็นหนึ่งแล้วกันนะครับจริงวันนี้ตัวหุ้น ITD ปิดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกนะครับ
ค่ะ
ปิดที่บริเวณ 8.75 บาทนะครับ
8.75 บาทอืม
ครับแต่ว่าก็ยังคงเป็นการพยุงเหนือเส้น10วันนะครับโดยรวมก็ถือไม่ได้แย่นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือวันนี้นะครับช่วงท้ายตลาดตอนที่
ค่ะ อืม
ITD ปิดไปแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตัว ITD Cement นะครับที่ตลาดอินเดียนะครับแกว่งตัวในเชิงบวกค่อนข้างเยอะนะครับบวกขึ้นมากว่า 10 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับทำ
อืม
all time high ใหม่ที่
ค่ะ
111.60 นะครับรูปีนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นภาพบวกนะครับว่าอาจจะมี ภาพที่มีการเปลี่ยนแปลงเชิงพื้นฐานอย่างมีนัยยะหรือไม่นะครับสำหรับตัว
อืม
ITD Cement นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ITD ถืออยู่ค่อนข้างเยอะประมาณ 52-53% นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจากประเด็นนี้ผมคิดว่าจะเป็นภาพบวกทำให้ตัว ITD พวกนี้ อาจจะลุ้นเป็นภาพการ outperform ขึ้นมานะครับก็ดูแนวต้าน9บาท
อืม ต้าน 9บาท
นะครับกับบริเวณ9บาท5ตังค์เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
แนวรับก็อยู่ที่8.60 บาทครับ
อืมค่ะก็ตัวที่มีสัญญาณวันนี้คือตัว ITD
ครับสัญญาณบวกในช่วง ท้ายตลาดนะครับจากตัวประเด็นต่างประเทศนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็หุ้นที่เราแนะนำกันนะครับมาดูกันตัวคามาดนะครับ
ค่ะ อ่า คามาดค่ะ
สวยมากนะครับก็คือเป็นภาพการแกว่งบวกขึ้นมาแล้วก็เบรกแนวต้าน8.20 บาทได้แล้วนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยนะครับอย่างที่เราเคยมองไปว่าตัวธุรกิจ cosmetic นะครับมันกำลังเป็นเทรนด์เชิงบวกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในการเลือกซื้อเองเนี่ยเรามองหุ้นที่ valuation PE ถูกกว่าก็คือตัวคามาด
อืม ค่ะ
PE ถูกกว่าตัว Beauty นะครับ
อืม
คามาด PE ประมาณสักตอนนี้อยู่ประมาณสัก18เท่านะครับ
ค่ะ
ก็ยังมีโอกาสมี upside อีกค่อนข้างเยอะนะครับที่เราวาง
อืม
target price ไว้ที่ 10.60 บาท
ค่ะ
การเบรก 8.2 ได้อย่างแข็งแกร่งนะครับเรามองแนวต้านถัดไปเท่าไหร่นะครับมีแนวต้านเล็กๆนะครับอยู่ที่บริเวณ
อืม
8.40 บาทนะครับผม
8.40 บาทอืม
ครับผ่านได้เดี๋ยวผมว่า unlock นะครับ8.80 บาทแล้วก็9บาทน่าจะมีโอกาสเห็นได้ไม่ยากนักนะครับผม
ค่ะ อืม
ถัดมานะครับผู้แนะนำอยู่ก็จะเป็นตัวเดมโก้นะครับ
เดมโก้ค่ะ
เดมโก้วันนี้ก็ถือว่าภาพค่อนข้างสวยนะครับ ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย200วันได้อย่างแข็งแกร่งนะครับปิดบวกขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นแท่งแดงก็ตามนะครับ
ค่ะ
ตัวเดมโก้ก็น่าจะไปต่อได้นะครับที่บริเวณ13.70 บาทนะครับกับ14บาทแนวต้านนะครับ
ค่ะ
แนวรับคนเล่นรอบเนี่ยดูเลยนะครับบริเวณ 12.95 บาทถ้าหลุดเราล็อก profit ก่อนหรือว่า stop loss สำหรับคนเพิ่งเข้าใหม่นะครับผม
อืม
มูลค่าพื้นฐานตัวเดมโก้เราให้ไว้ที่
ค่ะ
16.50 บาทนะครับ
16.50 บาท
ครับถัดมาก็เป็นตัวกันกุลนะครับก็มันเป็นภาพการพักวันพรุ่งนี้อาจจะพักเข้ามานิดนึงนะครับแต่พักมาไม่ควรย่อหลุดบริเวณ
ค่ะ กันกูล
22.8 นะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ยังคงมองแนวโน้ม earning ที่เป็น new high นะครับเป็นภาพบวกต่อกันกุลเราให้มูลค่าพื้นฐานนะครับ
อือฮึ
บริเวณ 26 บาทนิดๆนะครับผม
26 บาทอืม
ครับดูแนวต้านบริเวณ 23บาท70นะครับแล้วก็ 24บาทสำหรับตัวคันคุณ
ค่ะ อืมค่ะ
ถัดมาก็จะเป็นตัว
สปาไหมคะ
สปานะครับสปา
ค่ะ วันนี้บวก
ก็บวกขึ้นมานะครับยังคงอยู่เทรนด์ขึ้นอยู่สปาเนี่ยรอลุ้นที่จะเป็นการเบรกนะครับ
ค่ะ
high บริเวณ9บาท60ขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
อีกรอบหนึ่งนะครับเบรกตรงนี้ได้ก็จะค่อนข้างสวยยังอยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ
โอเค ค่ะ
แนวรับก็บริเวณ9บาท20นะครับ
อือฮึ
กับบริเวณ9บาท
ค่ะ
มูลค่าพื้นฐานของตัวสปาเราให้ไว้ที่11บาท20นะครับ
อืม
ถัดมาเป็นตัว
ได้
TV Thunder นะพูดถึงนิดนึงแล้วกัน
TVT
ครับเราเคยคุยกับพี่ม่อนในรายการตอนนี้เนี่ยนะครับที่เคยบอกไปว่าลุ้นเบรก2บาท48นะครับ
ค่ะ อือฮึ
ก็กำลังพยายามที่จะเบรกนะครับวันนี้ก็ยังไม่เบรกนะครับแต่ก็ยังปิดในเชิงบวกถ้าเบรก2บาท48ได้เนี่ยดูที่2บาท60กับ2บาท80อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ยังเป็นหุ้นที่แนวโน้มกำไรค่อนข้างดีนะครับสำหรับตัวผู้ผลิตคอนเทนต์ให้กับตัวดิจิตอลทีวีนะครับ
ที ค่ะ อืม
ตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับผมพูดถึงอมตะนะครับ
ค่ะ อมตะค่ะ
อมตะผมมองว่าพักสวยนะครับ
อืม
ลงมาพักที่เส้น10วันบริเวณ14บาท20พอดีนะครับแล้วก็วันนี้เป็นภาพของการแกว่งบวกขึ้นมาเราลุ้นนะครับผ่านแนวต้านบริเวณ14บาท70นะครับซึ่งเป็นค่าเฉลี่ย200วันอีกรอบหนึ่งได้เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ไปต่อนะครับที่ระดับ 15.3 นะครับแล้วก็ 16บาท20ซึ่งเป็นแฟร์ของเรานะครับ
อือฮึ อืม ได้ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นเรื่องแรงหนุนของตัวอมตะ VN นะครับก็หุ้นที่แนะนำก็ดูเป็นรายตัวประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
อือฮึ อ่า
ในส่วนตัว Safety Series Z นะครับผม
ค่ะ Safety ค่ะ
จริงๆวันนี้เห็นเลยนะครับว่าเราแนะนำ Trading Long นะครับ
ค่ะ
คนที่เข้าใหม่ก็คือเข้ามาลองกันนะครับแล้วก็
อืม
อย่างที่เคยบอกไปว่าจุด stop loss รอบนี้ต้องไม่หลุด 910 ตอนนี้คือยังไม่หลุดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่ายังเข้าลองได้นะครับผมมองว่าพรุ่งนี้น่าจะแกว่งบวกขึ้นมาดูแนวต้าน
ค่ะ
920 ก่อนนะครับต้านถัดไป
อืม
928 นะครับผม ผ่านได้ที่
ได้
940 เรายังคงมองหน้าลองรอบนี้ลุ้นไปที่ 940 เหมือนเดิมเป็นเป้าหลักของเราก่อนนะครับ
ค่ะ
ในส่วนตัว 910 เนี่ยไม่ควรหลุดถ้าหลุดเนี่ยคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับผมแนะนำให้ stop loss ก่อนนะครับ
Stop loss นะคะ
ครับผม
อืมได้ค่ะทองคำล่ะคะ
ในส่วนของตัวทองคำนะครับที่คุยกันไว้จริงๆก็คือแนะนำ เก็งกำไรหน้า long อยู่นะครับแล้วก็ที่เคยบอกไปว่าถ้าหลุดบริเวณ
ค่ะ
1173 นะครับ
อืม
ให้ล็อกหน้า long มาก่อนนะครับจริงๆมันหลุดลงมานะครับเพราะฉะนั้นคนที่เล่นเนี่ยนะครับต้องรู้ว่าต้องล็อก
ค่ะ
long ไปก่อนนะครับ
อืม
ก็พอหลุด 1173 เองเนี่ยนะครับราคาตัวทองคำเองเนี่ยนะครับลงมานะครับพักได้ที่บริเวณ
ค่ะ
1167 แล้วก็ดีดขึ้นมาพอดีนะครับ
อืม
ที่ตรงนี้เนี่ยเป็นสัญญาณบอกว่ายังเล่น long ต่อได้นะครับ
ค่ะ
การเก็งกำไรหน้า long ต่อเนี่ยนะครับก็คือใครเข้าบริเวณนี้นะครับกำหนดจุด stop loss ไว้ที่ 1167 อย่าหลุดนะครับ
อืม
ถ้าหลุดเรา stop loss ก่อน แล้วก็ด้านบนเนี่ยเรามองที่บริเวณ 1,190 เหรียญกับ 1,200 เหรียญนะครับเป็นการ
ค่ะ
trading long ขึ้นไปครับ
อืมได้ค่ะครบถ้วนเลยวันนี้ขอบคุณนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ